Let's get on the rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for lonely you, my dear. Lost for what? Baby, baby, lost in love. Lost for cause, but now I found you.
ให้แล้ว
ครับผม
ระวังรถ
นี่ก็เป็นการมางานแต่งงานของ
อ่ะ
คุณอาร์มี่สาตรานะครับนี่นำทีมด้วยยามาดะ
แมน เกะกะ เดี๋ยวมึงเจอยามาดะ
นั่นแหละครับ เพลงใหม่ของเขาไปฟังกันได้ที่ YouTube บรรลัยทีมครับ อันนี้มีคุณออยครับ
ไม่ได้ส่งครับ
มา
ใช่ใช่
นี่ แล้วมีคุณเค้กคุณคิวคุณเบลครับ
หัว
อันนี้ออยพาแฟนมาด้วยนะครับวันนี้ออมมาควง เจ๊แป้งมาออกงานนะครับ เราจะพาเข้าไปชมในงานครับนี่ครับ ในงานก็จัดโต๊ะ จัด
จับจองจับจอง
สถานที่สวยงามมากครับ จับจองนะครับ คนไหนชอบตรงไหน งานก็ธีมสีน้ำเงินนะครับ
สวัสดีครับ
น้ำเงินขาว
เจ้าบ่าว
ครับอันนี้คือโป้งได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับกับออม
เสียดายไม่มีกระเป๋า
แล้วก็ น่าจะเป็นแฟนโป้งครับได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะครับ
ครับ
นี่พากันแต่งหน้าแต่งตา รอเราออกการเลยทีเดียวเชียว โอ้พระเจ้าให้ตาย นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็มาพากันกินข้าวเช้าครับยมดาบอกอร่อยมาก
พิธีกร
ไม่อยากเป็นเพราะว่าเดี๋ยวไปแย่งงานเพื่อน
ยมดาบอกไม่อยากเป็นพิธีกรเดี๋ยวแย่งงานผมนะครับ
รอฟังดนตรีพิเทศ
ผมนี่แหละบอกให้มันเป็นมันไม่เป็น เราติดตาม การแห่ของ
ครับ
เจ้าบ่าวได้เลยนะครับนะครับเจ้าบ่าวนั่งรับแขกอยู่ รอเราออกการเลยทีเดียวเชียว ให้ตายเถอะ
แต่บักอามตกมาปีนี้
นั่นไงมาแล้ว จานที่ โอ้โห นั่นไง ฮาครืน ถ้าเขาได้โฮแล้วก็ <laughs> ให้คนอื่นโฮซะแล้วไม่มีใครโฮต้องเขาละ
อันซ้อมก่อนซ้อมก่อนก็ได้
<laughs> เขาให้โฮไม่หัวเราะ โอ้โห มาครับ <laughs> ถึงกับรถร้องเลยทีเดียวเชียวนะครับตอนนี้คนพากย์ก็หัวเราะตาม วันนี้จะเริ่มเดินขบวนแล้วครับ ก็ ถ่ายรูปก่อนเดินขบวนสักหน่อยเอาเสียงรถร้อง สงสัยอยากแห่ด้วย นั่นแหละท่าเขาละ ท่าบรรลัย ดูครับไปดูนิ้ว นั่นไงกลายเป็นท่าบรรลัยไปแล้ว เริ่มแห่ไปหา บ้านเจ้าสาวแล้วครับตอนนี้ ออกเดินทางไปแล้ว ตัดไปชมที่บ้านเจ้าสาวเลยครับทีนี้ อันนี้มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วก็ล้างเท้าเจ้าบ่าวกันนะฮะนี่ นี่โอ้โหดีจัง ซองต้องมานะโอ้ดีมาก ทำตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวดีมาก นี่ ร่มกับคนไม่สมกันเลย โอ้โห อันนี้เป็น
รักมากที่สุดเลยครับผม
นี่รักมากครับ นี่เป็นซุ้มประตูครับจะผ่านด่านเข้าไป ต้อง ทำให้ได้นะครับ ทำไม่ได้เขาไม่ให้ผ่านด่านนะครับ อ้าวโดนท้าทายให้เต้นอย่างนี้ก็ จัดไป อย่างงั้น โอ้ยโยกไปเลยน้อง โซ่ ดูเอวเจ้าบ่าวสิ โอ้พระเจ้าอันนี้เข้ามาข้างในแล้วครับเจ้าสาวออกมาแล้ว สวยเลย
ครับลูกสะใภ้ลาแล้วครับไป
นี่เป็น
ลูกแก้วนั่ง
ต่อไปก็เป็นการทำพิธีการ
นะ ไปมานั่งนี่เจ้าเนี่ย เรานั่งนี่เลย
ตามขนบธรรมเนียมประเพณีครับ
ทุกตรงเขาเงาง่วงมันยังมี
อวยพร
อันนี้จะเป็นการ ผูกข้อต่อแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับอวยพร
นะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับผม นี่ ตัวแทนบรรลัยของเรา
ผูกเสร็จเดี๋ยวอะไร
ฝากผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ไม่เจอนาน
จบ นี่ปลูกข้อสิ นี่ไงเอาอ้วงมาแล้วอ่ะ บอกเอาอ้วงไปเล่นดิ เอาอ้วงอูงานว่ะ
รอเปลี่ยนนายกก่อน
ลงลาไม่ได้
นี่ครับหลังจากผูกข้อต่อแขนเสร็จก็จะมี คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตครับแล้วก็ บรรดาแขกผู้มีเกียรติรับประทานอาหารนะครับ ทีนี้ก็ใครรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปคู่บ่าวสาวได้ครับ
ถ่ายไหม กับ
พี่ออยก็ถ่ายกันอ้าว มาจากไหนแล้วนั่น พอได้ที่แล้วก็ มาหน้าฮานเลยทีเดียวเชียว โอ้หัวเราะชอบใจชอบ พอดี ตัดมานี่อันนี้มาพักผ่อนรองานตอนเย็นนะครับอันนี้ที่ เขื่อน บางแสนนะฮะ เอ้ยไม่ใช่บางแสนเขื่อนริมเขื่อน นะทานข้าวผัดแสนอร่อย นี่ครับพอนี้มาที่งานตอนเย็น
ทำตัวเป็นบักแมน
มา
ทำตัวเป็นบักแมนแล้วกู ถ่ายคลิป
ขนโต๊ะไปจัดงาน Night Wedding Party นะครับอันนี้ นี่ กับข้าวมาหมด
กับข้าวครับกับข้าว
นั่นแหละตามนั้น โอ้โหนี่มันหนักนะโอ้ ฉันยกไม่ไหวแล้ว นั่นไง มาแล้ว แตงโมนี่ร้องทั้งงาน สุดยอด โอ้โห ดูพลังเสียง นะครับโอ้คนเยอะมากครับผม
เนื้อหมดแล้วงัวยังเต็มคอกอยู่
นี่ต่อไปจะเป็น ส่งตัวแทนแขกทางเจ้าบ่าวไปร้องคู่เจ้าสาวครับตอนนี้ คนนี้โอ้ยามาดะยกมือทำไม โอ้ใส่หมวกโน่จะไปบินที่ไหน ชี้ใครหาเรื่องอย่างเดียว โอ้ โอ้เขาได้ทุกเพลงจริงคนแสดงคนนี้ นี่โอ้มีหันหน้าหนีเจ้าสาว
คอรัสคอรัส
มีคอรัสด้วย
เราจน
โอ้ดูท่า โอ้นี่เป็นการ เต้นลีลาศของเจ้าบ่าวสาวครับนี่โชว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน
นะฮะแอบแต่อังกันเล็กน้อย คนในงานพากันหึงเอ้ยพากันชิว
ไอ
ชิวคนมีความรัก
หอมเลย
โอ้ โชว์แขกผู้มีเกียรติในงานสนายหอมโอ้อันนี้ก็ชนมั่ง
แก้วครับชนแก้ว ว่าโดดิดงโดดิดงตะกันลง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 โดดิดง
ไปที่ไหนต้องเจอเพลงนี้นะฮะอ้าวนั่นไงลูกแพรไหมไทยและยามาดะกำลังเซิงกันโอ้โห ไปละท่าอะไรของเขาโอ้โหนะ โดยอีทวงไฟก็มาครับคอดูคอซะก่อนโอ้โห ไหมไทยลูกแพรไหมไทย โอ้กล้องโฟกัสไม่ทันเลยทีเดียวท่าเต้นเขาร้อนแรงจริงๆ ทิปนักร้องเป็นว่าเล่นนะฮะงานนี้ โอ้อาวังโชว์พลิ้ว นี่ โอ้ ลูกแพร มาแล้วฮะเอวมาฮะตอนนี้ โอ้โหท่าอิหม่ามก็มาโถ โอ้โห ตายละพาเจ้าบ่าวไปจิบนักร้องนั่นแน่ โอ้โหชอบชอบ <laughs> ออกลายครับนี่แหละลายเก่าเขาแหละ
นิสัยเดิมนิสัยเดิมติ๊บสองรอบแล้ว บักเจ้าบ่าว
บอกเจ้าบ่าวนี่ ตัวการเลยฮะ โอ้โหปุ่นในปีปีครับตอนนี้ ชวนเจ้าของเพลงบักแตงโมมาหนีปีปี โอ้ ดูลูกแพรสิโจ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอวเขาเนี่ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดเลย พระเจ้า นั่นแหละครับก็จบไปแล้วครับกับ งานแต่งของ อาร์มและน้องเนยนะครับผมก็ขอให้ทั้งสองคนมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับรักกันไปนานๆนะครับผม โอเคครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับดู ความน่ารักของ สองบ่าวสาว สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวจะไปงานแต่งใครต่อรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ